สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบ นะครับเดือน อ่าสิงหานะฮะ <laughs> ยังยังงงเดือนอยู่เลยนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ก็เรื่องของเรื่องงามยามดีครับวันนี้ไม่มีนะฮะวันนี้ทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวังนะฮะเป็นพิเศษหน่อยนะครับ บางทีในช่วงครับคลิปนี้ก็ลงคลิปในช่วง วันจันทร์ซ้อนจันทร์นะฮะก็เป็นช่วงที่ คนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงกันแรงนะครับอารมณ์ไวนะครับก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์กันเป็นพิเศษหน่อยครับบางทีเราอาจจะมีเหตุปัจจัย ให้อารมณ์เสียใส่แฟนทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน อารมณ์ร้อนอยากจะลาออก ช่วงนี้คนลาออกเยอะนะแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ พยายามจะหารายได้พิเศษนะครับช่วงนี้คนขวนขวาย ในเรื่องเงินกันเยอะมากนะครับอาชีพเสริมเนี่ยเป็นคำถามที่เยอะมากในช่วงนี้ว่าจะทำอาชีพเสริมอะไรดีครับเพื่อนๆเคยคิดไหมว่าอยากทำงานพิเศษหรือว่าทำอะไรที่มันได้ตังค์นะฮะจริงๆดวงชะตาเนี่ยมันแปลกอย่างนะครับคือ ถ้าเราถามว่าดวงเราเหมาะนะฮะดวง ทำอาชีพอะไรดีนะครับ คำว่าดีเนี่ยมันมีสองแบบนะฮะ ดีแบบสบายใจแต่เงินปานกลางหรือทั่วๆไปแต่สบายใจ กับดีแบบเงินเยอะนะฮะในดวงชะตาคนมันมีนะฮะเงินเยอะแต่ไม่สบายใจเครียดมากนะครับเนี่ยบางทีการที่จะตอบเรื่องของ ดวงเรื่องงานนะครับมันต้อง เฉพาะเจาะจงเลยนะครับเพราะว่าดวง หลายๆท่านนะมันมีสองแบบนะครับดวงคนเรานะครับ ทำงานอะไรที่สบายใจ แต่เงินไม่มากนักนะฮะคือเหมือนกับเอออยู่ได้นะกินอยู่หลับนอนมีเวลาเที่ยวบ้างนะครับแต่ว่าฟุ่มเฟือยมากไม่ได้นะฮะเนี่ยมันก็จะมีดาวอีกล็อตหนึ่งอีกชุดหนึ่งของดวงเราทุกคนมีหมดนะฮะ กับดวงอีกแบบหนึ่งนะฮะมันก็มีเหมือนกันนะครับในดวงชะตาของเรามันก็ดูได้ว่า เออจริงๆเนี่ยเราทำอะไรแล้วมีตังค์นะฮะทำอะไรแล้วเออเงินเป็นเข้ามากๆเลยนะครับแต่ว่ามันเครียดมากนะฮะเรารับสภาพได้หรือเปล่าเรื่องความเครียดนั้นนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเวลาที่เราไปดูดวงนะครับเราก็ต้องถามดูเนาะไม่ใช่ว่าดวงทำงานอะไรดีอย่างนี้ฮะคำว่าดีของ เรากับดีของหมอดูนะครับบางทีมันก็ตีความหมายต่างกันนะฮะ ถ้าบอกว่าดีรวมๆนะฮะเอาเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภดีหมดเลยมันไม่มี perfect นะฮะดังนั้นมันต้องเลือกนะเออเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าถ้าเจาะจริงๆมันดูได้ ว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบสงบสุข เงินมีเข้ามาบ้างโบช่วงหลังๆคนเลือกแบบนี้เยอะนะฮะ คนเราเลือกที่ ใช้ชีวิตสงบสุขนะฮะมีเงินชำระหนี้สินบ้าง แล้วก็อยู่แบบไม่ต้องเครียดมากนักคือไม่ต้องเจอแรงกดดันเรื่องแข่งกับเวลาหรือหัวหน้า แข่งแย่งชิงดีกันในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อีกแบบหนึ่งก็คือแข่งแย่งชิงดีกันเต็มที่ครับ มันเหมือนกับ เราเห็นพวกการเมืองนะฮะอ่าจะเป็นระดับล่างระดับอะไรก็ตาม เวลาที่เขาแข่งขันกันเนี่ยโอ้โหมันรุนแรงนะมันก็จะมีเรื่องการเชือดเฉือนนะฮะลูกน้องบริวารเรื่องของการหาคะแนนเสียงคือมันเครียดนะเออแต่อะไรได้บางคนก็พอใจนะฮะแต่บางคนอย่างที่บอกว่าไม่ชอบการแข่งแย่งชิงดีนะครับมันก็เวลาดูดวงเรื่องงานก็ถามเฉพาะเจาะจงกับหมอดูเนาะโอเคครับ เรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือ เลขเจ็ดครับเริ่มที่เจ็ดนะฮะอ่าเลขต่อมาครับที่ใช้ดีพิเศษนะฮะคือเลขหนึ่งนะครับ เลขต่อมาคือเลขศูนย์นะฮะเลขสุดท้ายคือเลขแปดครับเลขที่ไม่ค่อยใช้นะฮะหรือว่าเลี่ยงๆนะครับเป็นพิเศษคือเลขสองนะฮะส่วน สีนะครับที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีส้มสีต่อมาคือสีน้ำตาลนะฮะสีต่อมาคือสีดำครับส่วนสีที่เลี่ยงๆนะครับเอาอีกสีนึงนะฮะมีแถมอีกสีนึงครับคือสีแดงครับ ส่วนสีที่เลี่ยงๆครับวันนี้คือสีขาวนะครับสีเดียวนะครับแล้วก็ซ้ายขวาพยากรณ์วันนี้เลือกซ้ายครับฝั่งซ้ายด้านซ้ายล็อกซ้ายอะไรซ้ายซ้ายไว้นะฮะหรือเลี้ยวซ้ายนะครับนี่ฮะถ้าจะเป็นต้องเลือกนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับอันนี้ครับ top four นะครับสี่ราศีที่เอาใจยาก มากที่สุดนะฮะเออก็มีนะ เป็นบุคลิกราศีนะครับแต่ต้องบอกว่า สี่ราศีสามราศีอะไรพวกนี้ฮะมันคือมันไม่แบบทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นแบบนี้นะฮะบางคนเอาใจง่ายก็มีนะครับแต่ว่าถ้าภาพรวมนะครับหรือว่า ดี เอ็น เอ ของสี่ราศีนี่นะครับก็ถือว่าอยู่ top top นะฮะในกลุ่มราศีที่ เอาใจยากนะฮะ เอาใจเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่ดีสักทีนะฮะเอาใจนู่นนั่นนั่นก็เดี๋ยวก็หงุดหงิด เอาใจนิดเอาใจหน่อยก็ไม่พอใจนะฮะเนี่ยคือเอาใจยากนะครับจริงคนเราถ้าอยู่ใกล้คนที่เอาใจยากนี่มันเหนื่อยเนาะ รู้สึกว่ามันไม่พร้อมสักทีหรือรู้สึกว่าทำยังไงให้พอใจไม่ได้สักทีอ่ะมันก็เหนื่อยนะฮะฉะนั้นก็พยายามนะครับถ้าใครที่ ไม่ได้อยู่ในสี่ราศีนี้แต่ว่าเป็นคนเอาใจยากก็พยายามลดลดลงนะครับโอเคเนาะ เมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะไปต่างจังหวัดมานะครับแล้วก็ เน็ตมันหมดนะครับก็คือใช้ในการโหลดเนี่ยฮะเวลาที่เราโหลดคลิป ใหญ่ๆคลิปใหญ่ๆก็เนี่ยครับเวลาเราลงดวงรายวันนะฮะมันหลายนาทีฉะนั้นมันเป็นก้อนใหญ่ไฟล์มันเยอะนะฮะ แล้วพอถ้าอยู่หลายวันเนี่ย บางทีไม่ได้พักที่โรงแรมนะครับพัก เอ่อเรียกว่าอยู่ชายขอบนะครับในจุดที่มันไม่มีเน็ตนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่หลายวันใช้โหลดนะครับเน็ตหมดนะครับก็เลยต้องไปซื้อเน็ตนะฮะก็ซื้อเน็ตทาง ทางแอปนะครับ แล้วมันมีเรื่องอะไรอย่างรู้ไหมครับ พอซื้ออินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่มขึ้นมาปุ๊บนะ แล้วพอใช้นะครับกลับมา กลับมาบ้านนะครับพอทำอะไรเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านก็กดยกเลิกนะฮะ ก็มันมีดอกจันอะไรสักอย่างนะฮะก็กดยกเลิกนะครับแล้วเขาก็บอกโอเค ท่านไม่มีแพ็กเกจเสริมแล้วนะครับก็ไม่มีละก็สบายใจ แล้วกดเดือนต่อมาบินมานะฮะโอ้เอ้ยมีค่าที่ซื้อนะฮะเออที่ซื้อเน็ตเพิ่มนะครับเราโอ้มาไงน้องงงอ่าไม่เป็นไรนะครับก็เลยกดใหม่นะครับติ๊กติ๊กติ๊กแล้วเขาก็บอกว่า อ่าคุณไม่มีแพ็กเกจเสริมแล้วผมก็เลยอ๋อสงสัยเดือนที่แล้วกดผิดนะครับ พอเดือนถัดไปมาอีกแล้วนะฮะค่าเน็ตเสริมนะฮะเพิ่มมาอีกแล้วนะเออก็ ก็งงๆกันนะฮะก็เลยโทรไป call center นะครับปรากฏว่า โทรไม่ติดนะเพราะว่าใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมง มันรอแล้วรออีกก็รอโทรไปสองรอบก็โอเคไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยวลองกดใหม่แล้วกันหาทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ เขาก็บอกว่าให้ดอกจันหนึ่งอะไรสักอย่างนะฮะมันจะล้างทุกอย่างเลยครับในแพ็กเกจเสริมนะฮะ ก็กดเหมือนกันนะฮะ ก็เออเขาก็บอกว่าไม่มีแพ็กเกจ มือแล้วไม่มีอะไรเสริมแล้วสบายใจได้นะครับก็คืออันนี้เราก็สบายใจเองนะฮะโอ้ใส่แล้วกดผิดนะครับ อีกเดือนหนึ่งบินมา เจอแพ็กเกจเสริมอ่ะงงเลยฮะเลยไปคอไปทางช็อปมานะฮะ ก็ไปคุยฮะเราก็ไม่เข้าใจเนาะสงสัยเทคโนโลยีไม่ค่อยรู้เรื่องเริ่มไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว ก็เลยเขาก็บอกว่าบางแพ็กเกจนะฮะมันสามารถกดทางทางแอปได้นะแต่บางแพ็กเกจนะครับต้องใช้ call center เท่านั้นกับทางช็อปนะฮะต้องมายกเลิกที่ช็อปกับทาง call center เท่านั้นนะฮะ เราก็อ๋อไปอย่างนี้นี่เองก็เลย ได้ยกเลิกฮะเจอไปสามเดือนนะฮะที่ไม่ได้ใช้นะฮะก็เลยโอ้สงสัยเทคโนโลยียุคปัจจุบันนี้เราเริ่มเริ่มไม่ค่อยเข้าใจนะฮะว่าอ๋อมันต้องบางเรื่องต้องไปที่ช็อปหรือบางเรื่องต้องใช้ call center นะฮะ เราก็นึกว่าแบบกดทางซื้อทางนี้ได้ก็กดทางโทรศัพท์ได้นะฮะงงๆนะฮะอืมเหมือนก็ยุคปัจจุบันก็งงเนาะโอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็นะครับในช่วงนี้ครับวันนี้ต้องระวังเรื่องความลับเปิดเผยนะเพื่อนๆต้องระวังเพราะว่าดาวพระจันทร์โคจรทับดาวเสาร์นะครับเนี่ยสองสามวันนี้นะฮะนี่ครับ ผมก็ดูตั้งแต่เนี่ยจันทร์อังคารพุธนะฮะ ระวังความลับเปิดเผยนะครับดาวพระจันทร์สัมพันธ์กับดาวเสาร์เล็งดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ด้วยนะครับฉะนั้นใครที่มีความลับอะไรก็ตามระวังนะฮะหลุดออกมาเปิดเผยออกมาหรือว่าถูกแฉ หรือมี ความแตกอะไรกันนะฮะเนี่ยต้องระวังนะครับ อาจจะเป็นของเราเองถ้าอาจจะมีใครที่มีความลับก็ระวังกันเลยนะฮะบางคนไม่มีความลับก็สบายใจได้นะหรือบางทีเป็นช่วงที่มีคนเล่า เรื่องส่วนตัวให้เราฟังนะครับมันก็เป็นความลับเหมือนกันนะฮะความลับแตกอันนี้แตกโดย เจตนาก็อาจจะเป็นช่วงที่คนระบายเรื่องต่างๆนานา ให้กับเราได้ยินนะฮะเรื่องครอบครัวของแฟนไอ้ของเพื่อนนะครับหรือเรื่องลูกเรื่องนู่นเรื่องนี้นะฮะหรือว่าบริษัทมีความลับอะไรบางอย่างเราไปรับรู้นะฮะนี่ครับเป็นช่วง สองสาม วันนี้นะฮะก็ระวังนิดนึงนะครับความลับเปิดเผยถ้ามีความลับส่วนตัวก็ safe safe ดีๆระวังหลุดระวังแฟนซักถามระวังคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะฮะหรือว่าอะไรหลุดนะฮะให้ใครที่เราไม่อยากให้ทราบเขาก็ทราบนะฮะต้องระมัดระวังนะครับช่วง สองสาม วันนี้นะก็เตือนไว้นะครับโอเคฮะจบครับ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันขอบคุณเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ เหมือนเดิมนะฮะเข้ามารับชมนะครับก็ดีใจที่ได้ได้เจอทุกวันนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะฮะก็เดี๋ยวที่บอกครับว่าพยายามทำคลิปนะครับพวก trick เคล็ดลับหรือว่าอะไรที่เป็นข่าวสารบ้านเมืองนะฮะก็มาเล่าในเชิงของดวงในเชิงของอะไรให้เราฟังนะครับก็พยายามทำบ่อยๆโอเคนะฮะดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีตุลครับราศีพิจิกแล้วก็ราศีธนูฮะเริ่มที่ราศีตุลครับวันนี้ราศีตุลเป็นวันที่จะเรียกว่ามีงานหลายอย่างให้ต้องทำนะฮะเพราะว่าดาวการงานของเราคือดาวพระจันทร์ วันนี้อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเรือนภพปุตตะนะครับอยู่คู่กับดาวพระเสาร์มันมีคนใช้ไหว้วานให้เราช่วยบางเรื่องด้วย มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหลักที่เราต้องเคลียร์โดยไวด้วย แล้วก็มี งานส่วนตัวนะครับหรือว่าบางทีมันมีภารกิจ ส่วนตัวของเรานะฮะที่ต้องทำด้วยนะครับก็เลยมองว่าช่วงนี้มันจะดูยุ่งๆหลายเรื่องหน่อยนะครับแต่ว่าข้อดีนะฮะในช่วง สองสาม วันนี้คือมันเคลียร์งานต่างๆนานาสำเร็จมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการได้รู้นะครับเรื่องราวหรือว่ารอคอยคำตอบใดก็ตามเนี่ยก็จะมีบทสรุปนะครับในเรื่องงาน ในภารกิจที่ทำหรือในคำสั่งที่กำลังรอคอยนะฮะหรือมีคนเอา เรื่องอะไรต่างๆมาเล่ามาระบาย ให้เราได้ยินได้ฟังครับในช่วง สองสาม วันนี้นะฮะเป็นพิเศษนะครับก็เรียกว่าหลายเรื่องในช่วงนี้ที่เราต้องรับนะครับรับมือนะฮะ ข้อดีคือช่วงนี้พยายามนิดนึงฮะคือมีสตินิดนึงครับ คือภารกิจมันเยอะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเข้ามาบางทีอาจจะเป็นภารกิจเดียวแต่โอ้โหแบบหนักอึ้งก็ได้นะครับ ง่ายๆคือช่วงนี้มี การใช้ไอเดียใช้สมองนะครับในการคิดในการแก้ในการจัดการในการเดินทางในการ ทำงานให้เรียบร้อยครับเยอะเป็นพิเศษนะฮะมันใช้พลังงานเยอะนะครับ แต่ข่าวดีคือเราก็เคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องต่างๆนานาได้สำเร็จนะครับการจัดการเรื่องสำคัญการรอคอยสิ่งต่างๆหรือว่าการทำอะไรที่ยากๆมันจะง่ายครับนี่ผมมองว่าบางทีนะ ถ้าคนราศีตุลครับเรื่องของเงินทองนะครับช่วงนี้จะต้องเก็บเงินหรือว่าวานให้ใครช่วยเหลือเรื่องเงินทองนะฮะหรือว่าจะไม่ต้องหมุนเงินเนี่ย มันหมุนได้นะครับสำเร็จในการหมุนแล้วก็การแก้ปัญหา ข้อดีอย่างคือการเจรจา ติดต่อต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จครับ จังหวะดาวเด่นเรื่องของเงินเรื่องของการซื้อของเรื่องการบริหาร หรือการแก้ปัญหาเรื่องเงินทองนะฮะ ดาวการเงินนะฮะคือดาวอังคารถึงแม้จะโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะแต่ก็ไม่ได้เสียเพราะดาวดวงอื่นมันยังเสริมนะฮะทำให้พอหมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินได้พูดคุยเจรจาต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จครับ จังหวะมันดีเรื่องของการแก้เรื่องเงินต่อมาเรื่องความรักนะครับ คนที่โสดช่วงนี้ ดวงต้องระวังนิดนะฮะเสน่ห์แรงนะครับ คุยกับใคร จะมีความคืบหน้าหรือว่าจะสนิทกว่าเดิม ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วนะครับดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะ วานให้แฟนช่วยหรือแวนให้แฟนทำเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีเรื่องของความรักเพียงแต่ว่า <clears throat> ช่วงนี้อาจจะได้เรียกว่าอาจจะได้รู้เรื่องสำคัญสำคัญที่แฟนจะเอาเรื่องส่วนตัวนะฮะหรือเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามมามาเล่ามาระบายมาบ่นให้ฟัง ช่วงนี้ก็ดวงเสริมกันก็สามารถช่วยเหลือกันและกันได้เป็นอย่างดีครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอฮันเนโซครับอยู่เสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะครับฉะนั้น save save เรื่องของ ร่างกายเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับกิจกรรมต่างๆวันนี้ราศีพิจิกวันนี้วันดีครับถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนทุกข์กังวลไม่สบายใจหรือว่าเรื่องอะไรที่แบบเครียดๆนะฮะ ดาวมันเสริมทำให้มีตัวช่วยมีทางออก มีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆได้ด้วยดี การเจรจาต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ ก็เลยแปลว่าวันนี้ทำงานเชิงรุกได้นะครับ ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์คู่นี้คู่สำคัญเลยนะครับเพราะมันเป็นตัวกระตุ้น ทำให้ผลงานน่าพอใจทำให้เรื่องยากๆมันง่ายขึ้นได้นะครับฉะนั้นให้สบายใจเรื่องของเรื่องงานได้นะครับ มีดาวอีกดวงฮะคือดาวพุธนะครับโคจรเด่นนะฮะดาวพุธคือคำพูดคำจาวาจาการติดต่อการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการใช้ไอเดียไหวพริบในการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะครับดวงยังเด่นแปลว่าเออว่าไปช่วงนี้ปัญหามาปัญญามีแก้ได้แทบทุกเรื่องนะครับก็เรียกว่างานเดินหน้านะครับแล้วก็มีคำสั่งเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็พยายามเคลียร์ปัญหาต่างๆโดยไวเพราะว่างานวันเข้างานงอกกว่าเดิมนะครับก็ง่ายๆคือช่วงนี้งานถือว่าน่าพอใจนะฮะแล้วก็งานเพิ่มเข้ามาก็สามารถรับมือได้นะครับและผู้ใหญ่เมตตาหรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะฮะ บางทีจะเป็นผู้ใหญ่หัวหน้าหรือใครที่ เคยช่วยเหลือเรามาก่อนครับท่านจะช่วยเหลือเรานะฮะหรือว่าใครที่เคยช่วยเหลืออาจจะไม่ใช่หัวหน้าก็ได้ แต่คนที่เคย ร่วมงานด้วยนะครับเนี่ยท่านเหล่านี้พอจะช่วยบางเรื่องได้นะครับให้สบายใจเรื่องงานได้นะผมมองว่าเหนื่อยแล้วยังคุ้มค่าอยู่นะฮะขวนขวายแล้วก็พยายามรีบจบงานให้ไวแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาครับ ดวงเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายที่ที่เกี่ยวพันกับเรื่องส่วนตัวนะครับบางทีอาจจะต้อง ซื้อของส่วนตัวหรือจำเป็นต้องใช้เงินส่วนตัวนะฮะแล้วก็มีใครบางคนในครอบครัวที่จำเป็นต้องใช้เงินเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องเป็นเรานี่แหละนะครับในการที่จะช่วยเหลือใน support เรื่องนี้นะครับต่อมาเรื่องของ ความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีนะครับแบบถ้าโสดแล้วรู้สึกดีอยากคุยอยากคบหาอยากจะ ใกล้ชิดกับใครใกล้คุยครับส่วนคนที่มีคู่แฟนครับดาวความรักช่วงนี้ ดวงแฟนยังเสริมดวงเรานะครับเพียงแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกเรื่องเพียงแต่ว่าอะไรที่เขาช่วยได้ต้องบอกนะครับว่าอะไรที่เขาช่วยได้อะไรที่เขาถนัดเขาสามารถช่วยในเรื่องนั้นได้นะครับจะสบายใจได้ผมวกมาเรื่องเงินนิดนึงครับเพราะว่า ใครค้าขายครับ มีเกณฑ์ที่จะได้กำไรพิเศษหรือว่า ถ้ามีการกระตุ้นยอดขายนะครับก็จะดีเป็นพิเศษบางทีคุณอาจจะต้องมองหาช่องทางการเงินอื่นๆบ้างนะครับเพราะว่า ลำพังอาจจะทำอย่างเดียวนะครับเอาไม่อยู่เหมือนกันนะฮะหรือว่าค่อนข้างจะตึงๆหน่อยนะครับในการ รายรับรายจ่ายนะฮะถ้ามันจะมีอะไรที่มันเสริมเพิ่มเข้ามามันจะทำให้มีหนทางการเงินอื่นๆมันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับอาจจะเป็นงานหลักงานเดิมที่ต่อยอดก็ได้หรือว่าช่องทางเส้นทางใหม่ของเงินก็ลองดูนะครับเรื่องความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะในเรื่องของแฟนช่วยอย่างที่บอกนะครับแต่สำคัญคือช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะฮะนี่คือจุดที่ต้องระวังแล้วก็อีกอย่างครับในระยะนี้ดวงสุขภาพร่างกายนะครับตัวเองระวังปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ท่านอยู่ในโซครับ ปวดหัวตัวร้อนเหมือนกันนะครับระวังความดันและ การพักผ่อนให้พอนะฮะดูแลเรื่องการพักผ่อนนิดนึงอีกประการที่สำคัญ ช่วงนี้ดาวพระเกต โคจรอยู่ตำแหน่งเงินทองนะฮะ มันจะมีเหตุให้ใช้เงินหรือหมุนเงินหนักกว่าปกติ คือมันมี ให้เข้านะฮะแต่ว่ามันเข้าปุ๊บออกปั๊บนะครับมันจะรู้สึกได้ว่าเออเงินเข้ามาปุ๊บทำไมรายจ่ายจุกจิกมันมันต่อเนื่องเนาะหรือว่ารายจ่ายจุกจิกมันก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าปกตินะฮะเนี่ยพอเงินไม่มากเท่าเงินเข้าไม่มากนักรายจ่ายมันก็กลางๆ พอเงินเข้ามากรายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงอยู่ๆก็โผล่เข้ามาเนี่ยครับมันเจอแบบนี้นะฮะมันก็กลายเป็นโอ้โห ไม่รู้จะหายเหนื่อยเมื่อไหร่เนาะโอเคครับอย่างน้อยมีเงินหมุนเข้าในช่วงนี้ก็ยังโอเคนะครับต่อมาครับชาวราศีธนูนะครับ ดวงเด่นนะฮะเรื่องไอเดียเรื่องการคิดการแก้ปัญหาการ ทำงานเชิงรุกนะฮะตอนนี้เริ่มแล้วนะครับอะไรที่เราคิดอยากทำอยากหยิบจับขยับขยายนะฮะอันนี้ผมก็จะพูดบ่อยหน่อยเพราะว่าจังหวะดาวมันเริ่มเปิดนะฮะเพราะเปิดไม่ใช่ว่ามีอุปสรรคนะครับอุปสรรคมาตามปกติเพียงแต่ว่ามันสามารถหยิบจับขยับขยายอะไรที่แบบเริ่มเริ่มนิดหน่อยได้นะครับแล้วมันจะค่อยๆต่อยอดไประยะยาวได้อะไรได้บ้าง ช่วงนี้ถ้ามีปัญหารีบแก้รีบแก้ได้แต่สำเร็จได้ไวหรือแก้ปัญหาได้ไว หรือถ้ามีไอเดียความคิดที่อยากจะทำงานให้มันมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นหรืออยากจะหาช่องทางการเงินอื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต้องกล้าฮะกล้าทำนะฮะเพราะว่ามันเหมือนมีความกล้ากล้ากลัวๆนะฮะแต่ผมมองว่าถ้ามันไม่ใช่แบบโอ้โหลงทุนด้วยเงิน บางทีลงทุนด้วยแรง ลงทุนด้วยปัญญาไอเดียสมองหรือเวลาลงทุนด้วย connection อะไรก็ตามนะครับ เออมันยังพอหยิบจับขยับขยายช่องทางการเงินแบบพิเศษได้นี่เลยมองว่าอะไรที่เราคิดอยากทำ ช่วงนี้ทำได้นะครับ คือมันต้องมีการขยายวงขอบเขตของงาน ส่วนตัวเพิ่มบ้างก็ดีก็ดีนะฮะหรือว่าหาช่องทางที่จะหารายได้ทางอื่นนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนนะฮะบางทีทำไมวันนี้คิดไม่ออกทำไมพรุ่งนี้คิดไม่ออกคือมันต้องใช้เวลาเพราะว่ามันต้องอยู่กับเรายาวๆถ้าจะทำอะไรสักอย่างถูกไหมฮะฉะนั้นคิดไม่ออกไม่เป็นไรแต่ว่าค่อยๆขยับขยายในการคิดนะฮะโอเคเนาะ เดี๋ยวคิดออกเองนะครับเพราะว่าจังหวะดาวมานะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวหลังตั้งแต่วันที่หนึ่ง กันยาดาวพุธย้าย หลายๆอย่างมันจะไวขึ้นนะฮะในข่าวสารต่างๆที่เรารอคอยนะครับต่อมาครับดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การเงินครับ ช่วงนี้หยิบจับขยับขยายอะไรก็ตามพอจะหมุนเงินได้ครับ อะไรที่แบบติดขัดหรือว่าเดือดร้อนนะครับเรื่องเงินจะพอหมุนได้ผมมองว่ามันตึงๆนะฮะ และรายรับรายจ่ายนะครับมันบางคนก็เงินเหลือนะฮะแต่ว่ามันใช้มากไม่ได้ก็ง่ายๆผมก็เลยเรียกว่าเงินมันตึงๆหน่อยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้อะไรที่มันจำเป็นก็ซื้อนะฮะอะไรที่ไม่จำเป็นจริงๆต้องเบรกได้ก็ต้อง เบาเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าเอาว่าไปเนี่ยเดี๋ยวช่วงครึ่งเดือนหลังหรือว่าช่วงเดือนหน้าครับมันจำเป็นต้องใช้เงินบางสิ่งที่มันนอกเหนือจากกฎเกณฑ์ที่เราใช้มันจะมีรายจ่ายเพิ่มเข้ามานะครับแต่เรารับมือไหวเพราะว่ามันไม่ใช่ดวงเสียหายเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหลือเหลือเงินเก็บสักเท่าไหร่นะฮะโอเคนะครับก็ตามสภาพแล้วกัน แล้วก็แต่ถ้าหมุนเงินค้าขายหรือว่าขายดีนะครับวันนี้อยู่ใกล้ชิดกับ กับงานดีๆนะฮะหรือว่าใกล้ชิดกับร้านใกล้ชิดกับลูกค้าจะดีเป็นพิเศษนะฮะต่อมาความรักครับทั้งโสดไม่โสดความรักเด่นนะครับช่วงนี้พอจะพึ่งพาอาศัยไหว้วานคุยที่นู่นคุยนี่หรือว่าให้ช่วยบางเรื่องสำเร็จครับฉะนั้นช่วงนี้ดาวความรักไม่เสียหายมีอะไรปรึกษาหรือคนที่คุณชอบหรือว่าถ้าชอบใครก็ให้คุยนะฮะแล้วก็ดวงแฟนยังเสริมดวงเราอยู่นะครับเพียงแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้ช่วย ทุกเรื่องทั้งหมดนะครับแต่ว่าช่วยได้หลายเรื่องนะฮะหรือเป็นกำลังใจให้กับเราได้เป็นกับเราได้เป็นอย่างดีรวมถึงถ้าเขามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเราสามารถช่วยเหลือบางเรื่องเขาก็ได้นะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดนะครับที่นี่ไว้สวครับมีปัญหาเรื่องวิงเวียนศีรษะครับเหมือนเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนอนไม่พอหรือความเครียดแฝงนะฮะฉะนั้นช่วงนี้อาการร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวก็ save save ร่างกายไปพิเศษหน่อยครับต่อมาดูบทสรุปครับคนราศีตุลนะฮะเสน่ห์ตุลเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเข้มครับเหมือนให้เด็กใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้วันดีนะครับใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือเรื่องอะไรเครียดๆนะฮะมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลามีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ดีขึ้นช่วงนี้ดาวหลายๆอย่างมันเป็นดาวแห่งภารกิจที่เพิ่มนะฮะงานหลักงานรองงานพิเศษหรือว่า มีอะไรให้ตั้งทำจุกจิกแล้วก็มีได้รับรู้เรื่องราวต่างๆของคนมาเล่าเรื่องสำคัญหรือข่าวสารต่างๆอยู่ๆก็เข้ามาให้ได้ยินได้ฟังหรือมีบทสรุปอะไรที่เรารอคอยอยู่นะฮะเพราะว่าช่วงนี้ตามเรื่องตามงานได้นะฮะแล้วก็ ระวังนิดนึงลูกน้องบริวารช่วงนี้ใช้งานยากทำอะไรด้วยตัวเองนะครับจะดีกว่าหรือถ้าจำเป็นต้องใช้ใคร ก็เลือกมือดีๆเข้าไปให้ทำนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศี พิจิกฮะเสน่ห์พิจิกเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีสดใสครับร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้วันดีนะครับถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือเรื่องเครียดนะครับจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้าการเจรจาเรื่องสำคัญสำเร็จนะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วงนี้จะยุ่งๆเกี่ยวกับคนหน่อยนะครับแล้วก็คือคนอาจจะโยนงานมาให้วานให้ช่วยหรือมีอะไรที่แบบให้ต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะนะครับคือช่วงนี้ตัวเนื้องานจะยุ่งพอสมควรแต่ว่าเคลียร์ได้แต่คนพูดอย่างทำอย่างวันนี้สั่งอย่างพรุ่งนี้เอาอย่างคือจะเจอความเปลี่ยนแปลงหรือแปรเปลี่ยนของคำพูดคนนะครับก็ต้องรับมือตัวนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ ระวังการนัดหมายครับดาวพุธโคจรเป็นพินทุบาทนะครับช่วงนี้ก็จะมีเรื่องการนัดหมายครับเจอคนไม่ตรงเวลาหรือเจอคนที่พูดอย่างทำอย่างนะครับนี่คือสิ่งต้องระวังแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแก้เกมแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับในช่วงวันสองวันนี้เป็นพิเศษเนาะโอเคนะครับต่อมาครับชาวราศี ธนูฮะเสน่ห์เสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเข้มครับเหมือนให้เด่นใบหน้าวันนี้เป็นใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาครับร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่เด่นถ้าใครที่มันทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ หรือมีเรื่องอะไรแบบเครียดๆนะฮะมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับแล้วก็สำคัญอย่างตัวนี้ดาวพระเกตุโคจรทับพระเกตุเป็นดาวแห่งจินตนาการนะฮะช่วงนี้จินตนาการเยอะอยากทำอยากแก้อยากเดินทางอยากจะมีรายได้พิเศษคือช่วงนี้ความอยากค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครที่มาพูดอะไรที่ไม่เข้าหูเราเราจะคิดมากฉะนั้นระวังอารมณ์ความคิดดีๆนะฮะคิดด้านบวกก็คืองานดีๆงานเด่นๆออกมาเต็มเลย ถ้าคิดลบก็คือทุกข์กังวลในคำพูดคำจาหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจโอ้โหเราจะคิดแบบฟุ้งซ่านเยอะนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังความคิด ตัวเองเป็นพิเศษนะฮะคิดอะไรที่มันไม่ได้ตังก็ไม่ต้องคิดนะฮะโอเคเนาะโดยรวมก็ถือว่างานแล้วก็เงินก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะหรือว่าดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเหนื่อยเยอะกว่าเดิมครับไอเดียหลายอย่างที่มันคิดอยู่หลายอย่างที่เราเคยคิดมามันสามารถต่อยอดในระยะยาวได้ฮะแปลว่า โฟกัสเรื่องงานได้เงินหมุนทันนะฮะแต่ว่ามันจะโอ้โหรายจ่ายรอบด้านเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าหมุนทันมันก็ดีตรงนี้นะครับอาจจะตึงๆบ้างแต่ผมว่าตึงก็ใช้สักระยะเวลาหนึ่งนะครับมันก็ค่อยๆผ่อนคลายเพียงแต่ว่าเอาแก้ปัญหาวันต่อวันไปก่อนนะถ้าไม่ไหวนะครับวันนี้ให้ผ่านให้ได้พรุ่งนี้ให้ผ่านให้ได้ก็พอละนะครับเดี๋ยวถึงเวลาที่ดาวมันเดินดีๆมันก็จะโล่งโปร่งใจมากขึ้นนะครับอย่าคิดมากนะฮะแล้วก็คนช่วยเหลือยังพอมีมีอะไรก็ปรึกษาหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวได้ครับ โอเคครับโชคดีครับท่านที่ฟังก็คือขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะท่านที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดให้สำเร็จครับเดินทางปลอดภัยนะฮะมีกำลังใจเป็นและเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ